อย่าไปหาเธอจะได้ เป็นตายไม่จะไปหานางทะเลจะไกลสุดตา ฟ้ามีก็มีหวังชนะน้องจ้าอย่าชัง
นายกสาธิตเทศบาลตำบลสวนดอกไม้ จังหวัดสระบุรี นำพนักงานเจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชน ร่วมหล่อเทียนพรรษานำไปถวายวัดในเขตพื้นที่ตำบลสวนดอกไม้ และพระอารามหลวงในเขตอำเภอเสาไห้ เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าว เป็นการสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ ที่จะสืบทอดประเพณีปฏิบัติต่อไปยังเด็กและเยาวชน
ให้กอดแต่ต้องเสียเงินมาก หมดกระเป๋ารักเรารงรักกระเป๋าจนตาตั้งจนหมดกำลังภายใน
ภาพบรรยากาศและสีสันของขบวนแห่เทียนพรรษาของเทศบาลตำบลสวนดอกไม้ อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี เมื่อช่วงบ่ายวันพุธที่ 9 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา นำโดยนายสาธิต แสนยนันท์ นายกเทศมนตรีตำบลสวนดอกไม้ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล มุ่งหน้าไปยังวัดสมุหประดิษฐาราม พระอารามหลวง อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธี กิจกรรมหล่อเทียนและถวายเทียนพรรษาประจำปี 2565 โดยเทศบาลตำบลสวนดอกไม้ ร่วมกับอำเภอเสาไห้ และวัดสมุหประดิษฐารามจัดขึ้นเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อนำไปถวายวัดในเขตพื้นที่ตำบลสวนดอกไม้จำนวน 5 วัด ได้แก่ วัดสมุหประดิษฐาราม พระอารามหลวง วัดสวนดอกไม้ วัดไผ่ล้อม วัดเจ้าฟ้า และวัดเขาแก้ววรวิหารพระอารามหลวง ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลต้นตาล โดยความร่วมมือของหลายฝ่าย ทั้งผู้บริหารเทศบาลตำบลสวนดอกไม้ สมาชิก สภา เจ้าหน้าที่และพนักงานเทศบาล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนในพื้นที่ นักเรียนครู และพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอเสาไห้
วันนี้ทางเทศบาลตำบลสวนดอกไม้นะครับ ได้จัดพิธีหล่อเทียนเข้าพรรษาในวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 นะครับ ซึ่งวันที่ 7 นั้นทางเทศบาลได้จัดพิธีหล่อเทียนพรรษา ซึ่งได้รับเกียรติจากนายชินอาจ ละศรีอัครศักดิ์นะครับนายอำเภอเสาไห้ซึ่งให้เกียรติมาเป็นประธานนะครับ
ก่อนหน้านี้ได้มีพิธีหล่อเทียนพรรษาที่วัดสมุหประดิษฐารามพระอารามหลวง ก่อนที่จะนำมาตกแต่งเพิ่มเติม โดยมีนายอำเภอเสาไห้เป็นประธานในพิธีหล่อเทียน และเจ้าอาวาสวัดสมุหประดิษฐาราม พระอารามหลวงเป็นประธานสงฆ์ โดยกิจกรรมครั้งนี้นายสาธิตแสนยนันท์นายกเทศมนตรีตำบลสวนดอกไม้กล่าวว่า เป็นปีที่ 3 ที่เทศบาลตำบลสวนดอกไม้ ได้จัดพิธีหล่อเทียนพรรษา ซึ่งทางคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลสวนดอกไม้ ตระหนักถึงความสำคัญในประเพณีที่ดีงามของพุทธศาสนา โดยเฉพาะวันสำคัญทางพุทธศาสนา เช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา เพื่อมีส่วนร่วมในการที่จะทะนุบำรุงและรักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ ส่งเสริมให้นักเรียนเยาวชนและประชาชน มีส่วนร่วมกิจกรรมหล่อเทียนพรรษาในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา
ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลสวนดอกไม้และชาวบ้านใกล้เคียงนะครับ ที่ได้ร่วมกันมาหล่อเทียนเข้าพรรษานะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 9 นะครับ ก็ซึ่งได้นำเทียนที่หล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นมาถวายวัดมีทั้งหมด 5 วัดนะครับ โดยวัดสุดท้ายก็คือพระอารามหลวงนะครับ คือวัดเขาแก้ว คือท่านเจ้าคณะอำเภออยู่นะครับ
พิธีหล่อเทียนและถวายเทียนพรรษา เป็นส่วนหนึ่งในการปฏิบัติของคนในชุมชนที่เป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนา มีส่วนพัฒนาจิตใจให้บริสุทธิ์ ส่งเสริมร่วมอนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีและภูมิปัญญาดีงาม ให้คงอยู่สืบไป และสร้างสัมพันธภาพที่ดี ส่งเสริมให้ประชาชนในชุมชนทำกิจกรรมร่วมกัน ตลอดจนหน่วยงานต่างๆ ของภาครัฐและภาคประชาชน อันจะส่งผลดีต่อความรักความสามัคคี ซึ่งทางเทศบาลตำบลสวนดอกไม้ เป็นองค์กรที่เป็นศูนย์กลางของการจัดกิจกรรม นำโดยนายสาธิต แสนยานันท์ นายกเทศมนตรีตำบลสวนดอกไม้ เทียนพรรษาเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ชาวพุทธจะยึดถือเป็นประเพณีนำเทียนไปถวายพระภิกษุในเทศกาลเข้าพรรษา เพื่อปรารถนาให้ตนเองเป็นผู้เฉลียวฉลาด มีไหวพริบ ประดุจแสงสว่างของดวงเทียน ส่วนวิวัฒนาการของเทียนพรรษา คือเทียนขนาดใหญ่และยาวเป็นพิเศษกว่าเทียนชนิดอื่น สำหรับจุดในอุโบสถตั้งแต่วันเข้าพรรษาจนถึงวันออกพรรษา อานิสงส์ของผู้ถวายเทียนจำนำพรรษา คือทำให้เกิดปัญญา ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เปรียบเหมือนแสงสว่างแห่งเทียน ผู้ถวายย่อมเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญ ทำให้คลี่คลายปัญหาเรื่องต่างๆ เจริญด้วยมิตรและบริวาร และเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา
ทุกคนครับ วันนี้นะครับ จริงๆ แล้วงานประเพณีหล่อเทียนพรรษาเนี่ย หลายๆ หน่วยงานนะครับที่เอ่ยไม่ถึงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ ณ โอกาสนี้ หวังว่าปีหน้าฟ้าใหม่นะครับ ทางเทศบาลตำบลสวนดอกไม้นั้นได้จัดงานหล่อเทียนพรรษานะครับ คงได้รับความร่วมมือร่วมไม้จากพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมในนามตัวแทนของพี่น้องชาวตำบลสวนดอกไม้ก็ต้องขอขอบคุณไว้ ณ โอกาสนี้นะครับ
ทุกท่าน โดยเฉพาะเกี่ยวกับงานหล่อเทียนที่จะเป็นแท่งเป็นเล่มได้ ก็โดยอาศัยแต่ละคนช่วยกันหล่อคนละทัพพี
ปีนี้นั้นทางเทศบาลตำบลสวนดอกไม้นั้นได้จัดเป็นปีที่ 3 นะครับ ซึ่งจะสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชาวพุทธนะครับ ที่จะได้ให้เด็กเยาวชนรุ่นหลังนั้นได้สืบทอดพระพุทธศาสนาสืบต่อไปครับ